เฮ้ย ลืมอ่ะ ตกลงจะ forget หรือว่าจะ forgot ดี เอาแบบง่ายที่สุดก่อน forgot เป็นกริยาช่องสองก็แปลว่าลืมในอดีต แต่ตอนนี้นึกออกแล้ว Oh, I forgot my wallet. เฮ้ย ฉันลืมเป๋าตังค์อะแต่ตอนนี้นึกออกแล้วว่าลืมกระเป๋าตังค์ Oh, I forgot to call him. ที่ฉันลืมโทรหาเขาเลยอะส่วนคำว่า forget ก็แปลว่าตอนนี้ยังนึกไม่ออก I forget his name. ฉันลืมชื่อเขาอะนึกไม่ออก I forget what you taught me. ฉันลืมสิ่งที่คุณสอนฉันไปแล้วอะหรือใช้กับการเตือนใครว่าอย่าลืมนะ อยู่ข้างหลังคำว่า don't. Don't forget to do the laundry. อย่าลืมซักผ้าด้วยนะ หรือแม้กระทั่งพูดถึงอุปนิสัยก็จะใช้ forget. You always forget. คุณก็ลืมตลอดเลยอะถ้าเข้าใจแล้วมาดูแบบทดสอบ 2 ข้อนี้ค่ะว่าในแต่ละข้อจะเติมคำว่า forget หรือว่า forgot ดี ข้อที่ 1 Don't blank to turn off the lights. อย่าลืมปิดไฟด้วยนะ ข้อ 2 Oh, I to feed the dogs. เอ้ย ฉันลืมให้อาหารหมาของฉันน่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง คอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้นะคะเย่กดค่ะ ใครหิวกดค่ะ แกะกดดังๆ โอเค โอเค เก่งมาก ดูรถกดเลย เก่งมากค่ะ ไปกินค่ะ